สวัสดีครับ SunitJo นะครับ ตอนนี้ก็ มาดูวิธีการแล่ปลานะครับวันนี้นะครับ ก็นี่จะเป็นนี่เขาเรียกปลาแล้ว
ปลาแป้น
อ๋อนี่เขาเรียกปลาแป้นนะฮะเป็นปลาแป้นเป็นปลา
แม่เอาเนื้อ
ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเขาจะแล่เอาเฉพาะส่วนเนื้อนะฮะกรีดเอาเฉพาะส่วนเนื้อนะครับ และส่วนที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเหลือแต่หัวตัวแล้วก็ ก้างมันนะครับ ที่เขาไม่เอานะฮะก็จะอันนี้ก็จะ ทิ้งไปนะครับ อันนี้ทิ้งหรือว่าเอาไปทำอะไรได้ไหม
โอ้ทิ้งก็ขายปลาไก่ก็ได้
ทิ้งใช่ไหม อ๋อ ก็ส่วนนี้ก็คือ ถ้าไม่ได้ทำอะไรไปต้มให้หมาให้แมวได้นะแต่ว่านี่ครับ
ได้เป็นเหยื่อปลาก็ได้จ้ะ
เป็นเหยื่ออาหารปลาอะไรก็ได้นะครับ แต่สำหรับ อันนี้เขาคงจะไม่เอาไปใช้อะไรนะนี่ครับ อันนี้ถ้าเกิดไม่นั่นนะผมเอาได้ป่ะเนี่ยจะไปต้มให้หมาให้เลยนะ
เดี๋ยว
ครับ
เอาเลย
เดี๋ยวให้เสร็จก่อนก็ได้ มาดูวิธีการแล่นะฮะนี่ครับ วิธีการแล่เอาแต่เนื้อมันนะครับ นี่ฮะ อ๋ออันนี้มันจะสดนะ ปลาสดนะฮะจะแล่เอาแต่เนื้อแบบนี้ครับ มีดคมอ่ะมีดไม่คม
ต้องคม
<laughs> อ๋อมีดต้องคมนะครับ
ถ้าไม่คมแล่เนื้อไม่ออกไอแต่หนัง
อ๋อเป็นแต่หนังนะ นี่มีดต้องคมนะครับ เนี่ยปลาแป้นนะครับ นี่พอแล่เสร็จแล้วมันจะได้เนื้อออกมาแบบนี้นะฮะนี่ครับ อันนี้ เห็นเมื่อวานไปทำห่อหมกใช่ไหมฮะ อ๋อเนื้อปลานี่ใช้ ในการทำห่อหมกนะครับ
ฉันทอดมันก็ได้
ทอดมันได้ทำห่อหมกได้ครับนี่ครับ อันนี้มันติดกับอวนมานะอวนปลาทูใช่ไหม มันติดมากับอวนปลาทูแบบว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะเอาเฉพาะปลานี้ใช่ไหมแต่มันแบบติดมา
วางปลาทูแบบนั้น
วางปลาทูแล้วปลา เจ้าปลาแป้นนี่ก็ติดมาด้วย ทีนี้เขาก็เลย มาหาวิธีทำ
เอามา แปรรูปมาเป็นปลา
มาแปรรูปในการ
มันก็
ทำให้เกิดประโยชน์ครับโดยการแล่เอาเนื้อแล้วก็ไปทำเป็นห่อหมกนะฮะนี่ครับ ดีกว่าจะทิ้งไปนะฮะนี่ครับ ก็มีเนื้อนะฮะมีเนื้อในส่วนของตัวตรงตัวเขานะครับสองด้าน นะฮะแล้วก็ จะมีหัวปลานี่ก้างค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะเป็นก้าง แต่ตรงเนื้อแปลกนะตรงเนื้อจะไม่มีก้างนะมันจะเป็นเฉพาะเนื้อมันนะครับ นี่เขาออกเรือใหม่ครับ
ออกเช้าออกเช้าตี 4
ไม่ใช่ว่าเขาซื้อเรือใหม่หรือว่าไงไม่ค่อยเห็นอ๋อ ซื้อเรือใหม่
ไอ้หัวดอ
ไอ้ปลาอะไรไอ้นั่นก็ล่ะ
อ๋อนี่ที่แรกเสร็จแล้ว ปลาสิกุลนะฮะ เขาสั่งไว้เหรอ
เจ็ด เอาไว้ไปแล้วแต่นั่นเออ
นี่เป็นปลาทูครับ อันนี้ที่เห็นคือปลาทูนะฮะแล้วก็ปลาสิกุลครับมันจะคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะครับปลาสิกุลจะเป็นหางเหลืองๆนะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นปลาสดๆนะฮะที่ชุมชนหวังเบิร์นนะฮะ
น้องแต่เนี่ยบอกผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็โถที่อบตแล้วว่าให้มาดูสิ นั่นนะ รถโดนวิ่งเหยียบแต่หลายวันแล้ววะ น้ำพุดตรงนั้นเลย นี่ผู้ใหญ่น้อยลงมาบอกเขาเลย
ผู้ใหญ่มันไม่รู้เรื่องไหม
เขาโถไปที่อบต
ผู้ใหญ่มันมาได้เรื่องได้ราวไหมผู้ใหญ่อะ ไม่ต้องไปบอกมันไหม
เขาว่าเขาโถไปบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขามาดูให้วะ
ไม่ต้องบอกไอ้นาเด้อเนี่ยโน้ตเท่านั้นเอง
นี่สิ
ถ้าเนี่ยน้อยไม่ต้องบอก นี่ไม่ต้องบอก
โอเคนะครับ SunitJo นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ การแล่ปลานะฮะ